มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ร่วมลงนาม MOU ลงทะเบียนเรียนข้ามสถาบัน ระหว่างสถาบันสมาชิก ทคบร. มุ่งส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจ การลงทะเบียนเรียนข้ามสถาบัน ระหว่างสถาบันสมาชิกของที่ประชุมคณะผู้บริหารบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยของรัฐ และมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ เพื่อส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา โดยมีอธิการบดีสถาบันสมาชิก ทคบร. จำนวน 25 สถาบันเข้าร่วม และมีศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมเป็นประธาน และศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิงพัชรี เลิศฤทธิ์ ประธาน ทคบร. และคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามเป็นพยานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting การลงนามของ ทคบร. ในครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อดำเนินการส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ด้วยการเปิดโอกาสให้นิสิต นักศึกษาสามารถลงทะเบียนเรียนรายวิชาข้ามสถาบัน และสามารถใช้หน่วยกิตของรายวิชาดังกล่าว ให้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยกิตในหลักสูตรที่นักศึกษากำลังศึกษาได้ สามารถนำไปอยู่ในระบบคลังหน่วยกิตเก็บสะสมได้ ตามข้อกำหนดของแต่ละสถาบัน เป็นการส่งเสริมประสบการณ์ทางวิชาการและสังคมแก่นิสิตนักศึกษา